ในวันจันทร์แรกของเดือนพฤษภาคม เหล่าดาราดังแห่งยุคจะมาร่วมปรากฏตัวที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันในนครนิวยอร์กเพื่อเฉลิมฉลองค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแฟชั่นค่ะ โดยในงาน Met Gala 2023 นะคะ ก็มีเหล่าดาราเคป๊อปทั้งแจ็คสันหวัง และเจนนี่คิม แห่งวงแบล็คพิงค์พร้อมด้วยนักแสดงชื่อดังชาวเกาหลีใต้ ซงฮเยคโย ก็มาร่วมเดินพรมแดงในงานนี้ด้วยนะคะ โดยเจนนี่แบล็คพิงค์ค่ะ ก็สวมชุดมินิเดรสสไตล์ Human Chanel แจ็คสันหวังก็มาด้วยชุดหลุยส์วิกตองตั้งแต่หัวจดเท้า และซงฮเยคโย ก็สวมชุดกระโปรงเฟนดี้สีชมพูอมแดง ที่โดดเด่นไม่แพ้ใครเลยค่ะ เจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ ก็เปิดตัวร่วมงาน Met Gala เป็นครั้งแรกค่ะ โดยซูเปอร์สตาร์เคป๊อปคนนี้ค่ะ เป็น brand ambassador ของชาแนลนะคะ จนถูกขนานนามว่าเป็น Human Chanel ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่เธอจะเลือกชุดจากชาแนลในชุดคาเมเลียสีขาว และเดทผูกโบสีดำ จากคอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวปี 1990 ค่ะ และถุงมือโอเปร่าที่เข้าชุดกันนะคะ พร้อมด้วยต่างหูเพชรสวยหรู ปอยผมแบบเปิดหลังที่ดูเก๋ไก๋ และการแต่งหน้าแบบมินิมอลค่ะ สำหรับแจ็คสันหวังนะคะ ที่เพิ่งจบคอนเสิร์ตในแวนคูเวอร์ ปรากฏตัวครั้งแรกที่งาน Met Gala 2023 เช่นเดียวกัน เข้ามาในชุดสูทหลุยส์วิกตอง สีดำตั้งแต่หัวจดเท้า พร้อมเฉดสีดำและถุงมือ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อลุคอันเป็นเอกลักษณ์ของคาร์ล ลาเคอร์เฟล ชุดของเขาโดดเด่นด้วยแจ็คเก็ตประดับประดาแบบ crop ที่จับคู่กับถุงมือหนังสีดำ และกางเกงทรงสกินนี่ เขาเสริมลุคสีดำล้วน ด้วยสร้อยข้อมือประดับ รองเท้าหุ้มส้น แว่นกันแดดสีดำย้อมสี ทรงผมยุ่งแสกกลาง ต่างหูสวยหรู ลิปสีนูดมันวาว และแต่งหน้าน้อยชิ้น ส่วนซงฮเยคโยนะคะ ก็มาในชุดสีชมพูอมแดงของเฟนดี้ค่ะ ซึ่งออกแบบโดยคิมโจน สำหรับการเปิดตัวครั้งแรกของเธอที่งาน Met Gala ในขณะที่ท่อนบนเป็นชุดสายสปาเกตตี้ รัดรูปหน้าอกพอดีตัวค่ะ และชายกระโปรง ยาวแบบ crop กระโปรงมาพร้อมกับขอบเอวสูง เต็มไปด้วยการประดับประดา อย่างประณีต การปักลูกไม้ และรูปทรงยาวถึงพื้น ประดับประดาด้วยเครื่องประดับผม กระเป๋าคลัตช์ขนาดเล็กประดับประดา เฉดสีปากสีชมพูคอรัล โหนกแก้มที่มีรอยหยัก และการแต่งหน้าแบบมินิมอลค่ะ